สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับก็มาร่วมงานกฐินนะครับที่ วัด ป่ารัตนมาลีนะครับที่นี่นะครับตอนนี้กองกฐินก็กำลัง เคลื่อนมานะครับ ก็เป็นกฐินสามัคคีนะครับของวัดป่ารัตนมาลีนะครับตำบลน้ำจั่น อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ญาติโยมก็กำกับคณะทุกท่านนะครับกำลัง แห่ กองกฐินนะครับรอบๆบริเวณวัดนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศของชาวบ้านให้พวกเราได้ชมกันนะครับวันนี้นะฮะ <coughs> และที่นี่ก็เป็นเจ้าอาวาสนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ ที่ใครจะร่วมบุญนะครับ หมายเลขบัญชีของพระอาจารย์ ก็อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขบัญชีของธนาคารกรุงไทยครับพระสุภชัยนะครับสำหรับทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับที่อยากจะร่วมบุญในวันนี้นะครับก็สามารถโอนผ่านเลขที่บัญชีนี้ทำบุญที่บ้านก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องมาที่วัดเนาะ
สาธุเจริญพร
อันนี้ อันนี้เราอันนี้ผมก็อยู่กับเจ้าอาวาสครับเจ้าอาวาสครับฝาก อะไรถึงญาติโยมไหมครับ
ก็ เชิญชวนญาติโยมมาทำบุญทอดกฐินในวันนี้ ใครไม่มาไม่สะดวกก็ทำบุญทางออนไลน์ก็ได้
โอเค
ก็ขออนุโมทนาสาธุ
ครับอันนี้ก็คือเจ้าอาวาสวัดป่ารัตนมาลีนะครับที่นี่นะครับก็ท่านก็ได้ พาชาวบ้านนะครับ ทำบุญครั้งใหญ่ในครั้งนี้นะครับก็เป็นกฐินสามัคคีนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะได้ไลฟ์สดให้กับทุกท่านได้ชมนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศญาติโยมนะครับที่ร่วม แห่กองผ้ากฐินนะครับทั้งทั้งหมดนะครับที่ชาวบ้านเรานะครับ ก็ สำหรับท่านที่ไม่สามารถจะ มาร่วมบุญในครั้งนี้ได้นะครับก็ขอเชิญนะครับร่วมบริจาคได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับร่วมต่อยอด กฐินด้วยกันนะครับที่วัดป่ารัตนมาลีตำบลน้ำจั่นอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับนี้ก็ จะทำการแห่รอบๆบริเวณวัดนะครับไปสามรอบนั่นเองนะครับ ตอนนี้ช่องเกศดาชาแนลนะครับที่ YouTube นะครับแล้วก็ช่องเกศดาเซกามหานครนะครับกำลังไลฟ์สดให้กับทุกท่านได้ติดตามรับชมกันนะครับ วันนี้ก็นำภาพบรรยากาศสดๆนะครับมาให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับสำหรับผู้ที่กำลังรับชมด้วยกันอยู่นะครับ ในครั้งนี้นะครับ ก็ทุกท่านจะได้ ภายในรอบ รอรับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้กับทุกท่าน ได้ชมกันนะครับ ว่าวันนี้เป็นวันดีนะครับ ก็ขอบคุณญาติโยมทุกทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมบุญในครั้งนี้กันนะครับ ก็เป็นกองกฐินที่ค่อนข้างว่าจะ ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวในวันนี้นะครับ ก็เป็นที่วัดป่ารัตนมาลีนะครับ ก็เป็น ออยู่ที่ตำบลน้ำจั่นอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับ อันนี้ก็สำหรับ ชาวบ้านนะครับที่มาร่วมบุญในครั้งนี้นะฮะ ก็ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเราอีกสักครู่หนึ่งจะได้ดูพิธี ทอดกฐินนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ ไม่ได้มาร่วมบุญในในครั้งนี้นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ร่วมบริจาคได้ที่เลขที่บัญชีด้านล่างจอนี้นะครับ ที่พระสุภชัยนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของเรานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น วาน กระพึกนะครับสำหรับ ช่วงนี้นะครับก็ คล้ายๆกับ พิธีงานงานศพเหมือนกันนะครับ แล้วก็พิธี หว่านกระพึกนี่ก็เป็น เป็นธรรมเนียมประเพณีนะครับ ที่สืบต่อกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วง ในการ แห่นาคหรือบวชบวชบวชพระก็มีการหว่านแบบนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจในครั้งนี้นะครับและก็ได้บุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วยกันไปนะครับวันนี้นะครับก็เป็นการไลฟ์สดจากช่องเกศดาชาแนลนะครับช่อง YouTube นะครับแล้วก็ช่อง Facebook นะครับที่ เกศดาเซกามหานครนะครับก็ ฝากให้กับทุกท่านได้ชมติดตามชมกันนะครับ ครับ ก็ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่พิธีการถวาย ผ้ากฐินนะครับที่นี่นะครับ ก็เป็นการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทยนะครับวันนี้ก็ ห้าพัน วัดด้วยกันนะครับสำหรับ ศิษยานุศิษย์นะครับที่บูชาธรรมเจ็ดสิบเก้าปีหลวงพ่อธรรมชโยนะครับวันนี้นะครับ ก็เป็นการ ร่วมถวายกฐินนะครับ ห้าพัน วัดด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นแต่ละวัดแต่ละวัดก็จะมีการแชร์กันไปนะครับแต่ว่าวันนี้ที่วัดป่ารัตนมาลีอำเภอเซกานะครับตำบลน้ำจั่นนะครับที่ จังหวัดบึงกาฬนะครับก็ได้มีการทำ พิธี ถวายผ้ากฐินนะครับในช่วงนี้นะฮะ สาธุคุณคุณประภัสสร ชัยธงรัตน์นะครับก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทอดสดนะครับช่องเกศดาชาแนลนะครับช่อง YouTube นะครับแล้วก็ช่อง Facebook นะครับที่เกศดาเซกามหานครนะครับสัญญาณเน็ตเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้เชื่อมสัญญาณเน็ตที่วัดนะครับ ก็ฝากแจ้งมาด้วยนะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าหาสัญญาณเน็ตก่อนเพราะว่าช่วงนี้สัญญาณเน็ตอาจจะไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ
ขณะนี้คณะสงฆ์มาถึงบริเวณ พิธีแล้วนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน นั่งคุกเข่าพนมมือ นะคะกราบ กราบ กราบ ต่อไปก็เตรียมกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ กราบ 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 เรียนเชิญประธานจุด เทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พนมมือขึ้น ลำดับต่อไปก็ก็จะกล่าวบูชาดอกไม้นะคะ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญทุกท่านกล่าวบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ ลำดับต่อไปจะเป็นการอาราธนาศีล เพราะว่านะคะกฐินเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเราต้องชำระจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์โดยการ รักษาศีล เพราะบัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทร คือนิพพาน ดังนั้น จึงขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน พึงตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเต วิ สุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ กราบ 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 ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ก่อนที่เราจะถวายผ้ากฐินนะคะ เราก็ชำระศีลได้สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ อยากเรียนเชิญทุกท่าน ชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์โดยการทำสมาธิสักสามนาทีนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านทำสมาธิก่อนนะคะ ทำใจนิ่งๆนึกถึงบุญกุศลที่เราจะได้ ถวายผ้ากฐินวันนี้นะคะ มีทั้งผ้ากฐินแล้วก็บริวารกฐิน ที่เป็นบุญมหาศาล เพราะฉะนั้นเราก็จะชำระจิตใจของเราให้สะอาดโดยการทำสมาธินึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านเมตตาสั่งสอนให้พวกเราได้ทำความดี มาจนถึงปัจจุบัน มีคำสอนดีๆที่พวกเราได้ปฏิบัติมาตลอดนะคะ เป็นความดีที่ เป็นความโชคดีของชาวพระพุทธศาสนาที่เราได้ มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลที่เป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ก็คือ การทาน เป็นกฐิน ที่ มีมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ปีหนึ่งก็มีระยะเวลาทอดเพียง หนึ่งเดือนเท่านั้นหลังที่ ออกพรรษามาแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้ ประกอบพิธีทางศาสนาทำบุญทำกุศล ก็ขอเรียนเชิญท่านทำจิตใจให้หยุดนิ่งสะอาดบริสุทธิ์นึกถึงบุญที่เราจะได้ในวันนี้นะคะ สาธุ ลำดับต่อไปจะเป็นกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ผู้ที่จะกล่าวคำถวายผ้ากฐินในวันนี้นะคะ ประธานกฐินก็คือคุณสิรินาถบุญศิลป์จะกล่าวเป็นภาษาไทย แล้วก็ กฐินที่มาจากวัดพระธรรมกาย ตัวแทนที่จะกล่าววันนี้นะคะ ก็คือคุณครูเกศแก้วจันแดงนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญจากโรงเรียนมัธยมเซกานะคะ คุณครูสิรินาถก็เป็นผู้กล่าวคำถวายเป็นภาษาไทย เป็นคุณครูจากโรงเรียนบ้านห้วยผักหัก นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านกล่าวตามผู้นำ อันดับแรกเราก็จะตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต โอภะภาคุณะการังกะโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังมะยังพันเต สะปริวารัง กะฐินะจีวรทุสสัง สังคัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สะปริวารัง กะฐินะจีวรทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆเหตวาตุ ปฏิ วาจะ อิมินาทุเสนะ กะฐินัง อัฏฐรตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของคุณโยมสิรินาถบุญสิน พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายและชาวบ้านสันติภาพธรรมบรผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำนำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงจงยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเพื่อจะกระทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำพระอัฏฐาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังบรรณาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสา